สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้ก็ทำงานอยู่นะครับ Was meinst du damit dann nicht vorher über diese Kundschaft?
Ähm, wegen, wegen dem Anwalt.
Äh, eine Kundschaft in Deutschland.
Ah ja, also es ist ja so, dass ähm, äh, äh, die Frau ist verheiratet gewesen mit einem Deutschen, mit einem Deutschen
Aha.
und äh, er ist gestorben, aber bevor er gestorben ist, hat er sie enterbt.
Aha.
Das heisst, im, im, äh, im, im Testament innen hat er das ganze Geld seinen Kindern vermachtet. Aber in Deutschland darfst du das nicht machen. In Deutschland gibt es äh, Pflichtteil für die Ehefrau. Und dementsprechend tun wir jetzt intervenieren, damit sie auch ihren Teil kriegt.
อืม
Obwohl im Testament steht, sie kriegt nichts, aber gemäß Gesetz darf sie etwas haben.
อืม โอเค คืออย่างนี้ เอฟ ซี ครับ เมื่อกี้เราตรวจสอบนะครับ มีลูกค้าจากประเทศเยอรมันครับ เขาบอกคุณชัยคะเนี่ย สามีทำพินัยกรรมให้ลูกหมดเลยนะครับ เมื่อให้ลูกเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย ทางเราบอกโอเค ผมก็มาตรวจสอบงานวันนี้ครับว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติว่าสามีของคุณเนี่ย แต่งงานคุณตั้งสิบกว่าปี เกือบสิบเก้าปีเนี่ยนะครับ แล้วไปมาไปมาปุ๊บ มีที่ดินที่นาที่อะไรต่างๆนะครับผม ลูกค้าสักครู่นะครับไลฟ์สดอยู่ครับสักครู่ครับ แล้วมีที่อะไรต่างๆ มีบ้านเอ่ยมีรถยนต์นะครับ มีอะไรต่างๆ แล้วยื่นให้ลูกหลานหมดก็คือลูกทั้งสองสามคนที่เขาให้ลูกสามคนเลยอ้าวแล้วคุณอยู่กับพันคุณอยู่กับสามีตั้งสิบเก้าปีผลสุดท้ายพอจะตายปุ๊บเขาเขียนพินัยกรรมว่าให้ลูกหลานหมดเลย แล้วจะแก้ปัญหาไงดี Und dann was gibt Gesetz in Deutschland?
Eben äh, in Deutschland gibt es das Gesetz, aber auch in der Schweiz, dass äh, Kinder und Ehefrau einen Pflichtteil äh, haben. Und das, das heißt, dass, äh, dass eben der Mann oder wer immer keiner darf enterben gemäß Gesetz. Also es, es gibt immer ein Minimum für alle. Also nicht, äh, kann nicht sagen, du kriegst es nicht, weil du eine böse Frau bist, sondern er muss, äh, er muss Minimum geben.
อืม อ่า
Und wenn er es nicht macht, dann ist das ungesetzlich und vor dem Gericht äh, wird das wieder äh, gedreht.
อืม อ่าก็คือตามกฎหมายของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เหมือนกันแล้วก็เยอรมันนะก็คือว่าคุณสามารถอุทธรณ์ได้เฮ้ยไม่แฟร์สำหรับฉันนะกฎหมายฉันต้องได้อะไรสักนิดหน่อยต้องได้อยู่แล้ว แต่ว่าไม่ใช่ว่าเธอทำพินัยกรรมมาให้ลูกให้ลูกเธอหมดเลย แล้วฉันอยู่กับเธอสิบเก้าปีเพราะฉะนั้นผมต้องหาทนายให้ทีมงานทนายที่อยู่ที่ยื่นให้คุณว่าขอฟ้องว่าฉันไม่โอเค กับพินัยกรรมที่ของเธอทำพออยู่กันในสิบเก้าปี พออยู่กันในสิบเก้าปีปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นปุ๊บก็ให้ลูกชายลูกสาวของเขาสามคนเนี่ยแย่งทรัพย์สินทอง แต่คุณก็ได้เงินแค่เงินแม่ไม้อย่างเดียวมันไม่โอเค คุณอยู่เขาสิบเก้าปีมาครับ จนแก่จนเฒ่านะครับ แล้วผลสุดท้ายสามีคุณให้คนอื่นหมดเลย อันนี้ไม่โอเค เพราะฉะนั้นทางเราก็จะหาทนายให้ที่เราควบคุมได้ จากนั้นปุ๊บก็ขึ้นศาล แล้วจากทางศาลจะพิจารณาว่าเท่าไหร่แต่เขาได้อยู่แล้ว ตามกฎหมายไม่เขียนข้างในว่าได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าสามีไม่โอเค ว่าเขียนพินัยกรรมให้ไม่ให้คุณเลย คุณไม่ต้องฟัง คุณไม่ต้องฟังครับว่าถ้าเธอไม่ให้ฉันไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปฟ้องศาลเอง เพราะสิทธิ์ของเราคุณเป็นพยานมีสิทธิ์ที่จะฟ้องศาลนะครับ ใช้เงินครับ ใช้เงินอย่างเดียวครับผมเนาะเราใช้เงินฟ้องศาลอย่างเดียวจากนั้นปุ๊บค่อยว่ากัน เพราะฉะนั้นลูกลูกชายลูกสาวเอาเอกสารให้เซ็นห้ามเซ็นนะครับ ตอนนี้เราก็ช่วยเหลืออีกคนหนึ่งครับเนาะ อีกคนหนึ่งที่คนไทยที่อยู่ทางเยอรมันเราช่วยได้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะทำงานต่อแล้วกันขอบคุณมากก็เป็นความรู้เล็กน้อยแล้วก็กรุณาแชร์ผมด้วยครับ สวัสดีครับ